สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด มีการลอบสังหารโดยการวางระเบิดในพลระดับสูงของรัสเซีย แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองหลวงของรัสเซียก็คือกรุงมอสโกนะครับ เกิดอะไรขึ้นพามาดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ ปรากฏว่าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานั้น ทางด้านพลโทอิกอร์คิริลลอฟ เขาคนนี้เป็นหัวหน้ากองกำลังป้องกันนิวเคลียร์อาวุธเคมีชีวภาพของกองทัพรัสเซียกำลังเดินลงมาจากอพาร์ตเมนต์พร้อมกับผู้ช่วย ปรากฏว่ามีคนลอบวางระเบิดเอาไว้ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสกูตเตอร์นะครับ แล้วแรงระเบิดก็ทำให้ทางพลโทอิกอร์พร้อมด้วยทางผู้ช่วยเสียชีวิตครับ แล้วขณะเดียวกันสถานที่โดยรอบนั้นก็มีความเสียหายเป็นวงกว้างพอสมควร จากนั้นไม่นานครับ หน่วยความมั่นคงของยูเครนที่ชื่อว่า เอส บี ยู ออกมาอ้างความรับผิดชอบ แล้วขณะเดียวกันเหตุการณ์ในครั้งนี้มีนักวิเคราะห์ระบุ